เจ้าช่วยซิมทรูเทพธอร์นะ ซิมเน็ตรายปีนะ ที่ฉันอวยมาโดยตลอดว่ามันเลิศมันเลิศมันเลิศเธอดูเขาให้เน็ตฉัน 362 เมก แล้วซิมรายปีของ True เทพธอร์เนี่ยเขาให้เป็น 5G นะ เพราะฉะนั้นคุณถึงต้องซื้อโทรศัพท์ 5G เพิ่มงบอีกหน่อย เอาโทรศัพท์ 5G คุณจะได้ประสบการณ์การใช้เน็ต ดาวน์โหลดไว อัปโหลดไวมากกว่า 4G นะ เออ เธอดูสิ คือปกซิมเทพธอร์เนี่ยเขาจะให้แพ็กเกจมาก็คือโทรฟรี True dtac โทรฟรี แล้วก็โทรฟรี AIS 60 นาทีต่อเดือน แล้วก็ได้เน็ตความเร็ว 15 เมกไม่อั้นไม่ลดสปีดตลอด 12 เดือนนะ แต่ฉันเช็คได้อะมันจะมีช่วงหนึ่งที่ฉันเช็คได้ 15 อาจจะเป็นช่วงที่คนใช้เยอะก็คือ 15 ก็คือเท่าที่เขาเคลมไว้ แต่หลักๆ ฉันเช็คได้ 2-300 ตลอด เดี๋ยวฉันให้ดูเพื่อความนี่ไปอีกรอบหนึ่งนี่นะคะเป็น True Move เห็นไหม 5G เออยาวๆไปเลยพี่น้อง 300 เมกมันแรงกว่าเน็ตแรงกว่าเน็ตบ้านอีกแก ใครจะมาสู้ได้ล่ะ โอ้ยิ่งเธอเอาไปใส่เราเตอร์ ใส่ซิมที่เป็น 5G นะ ยิ่งสะบั้นหันแหลกมาก จริง ๆ นะ คือเดี๋ยวนี้ฉันรู้สึกว่าเน็ตบ้านเนี่ย มันไม่จำเป็น it's not necessary at all นะ ก็ต้องใช้เน็ตใส่ซิมค่ะเดี๋ยวนี้ ดูสิ เธอได้โทรฟรีด้วยนะ เธอได้อินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้น บอกลาบิลค่าโทรศัพท์นะคะ ที่มีแต่อะไรก็ไม่รู้นะคะ เดือนนี้โทรไปเท่าไหร่ใช้เน็ตไปเท่าไหร่บอกลาการจำกัดความเร็ว ใช้ได้แค่70-80กิกแล้วก็ลดความเร็วไม่มีค่ะ อยากเล่นเท่าไหร่ก็เล่น ฉันใช้เน็ตเดือนละ 270-80 กิกตลอด เพราะว่าดูหนังตลอดเวลาเห็นไหม ดูซีอัพโหลด เวลาฉันอัพโหลดคลิปอะอัพโหลดคลิปเข้าแอปต่อต่อแอปอะไรเนี่ยมันอัพไวมากนะครับเวลาดาวน์โหลดเนี่ยอยากดาวน์โหลดอะไรก็ทันใจ 357 เมกใครก็ทำไม่ได้ค่ะ ต้องทรูเทพธอร์เท่านั้นโอ้กดตะกร้าได้เลยค่ะ ก็ทำไมฉันถึง test ได้ 300 เมกนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับพื้นที่บ้านของเธอด้วยนะ ฉันอยู่ปริมณฑลนะ อยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพนะ แถวๆสมุทรสาครก็มี 5G แล้วก็ใช้ได้ดีมาก แล้วก็ที่สำคัญอันนี้ฉันคิดไปเองนะ ฉันทำคลิปอวยเยอะมากประมาณ 2-3 คลิป แต่มันจะมีคลิปหนึ่งอะที่คนดูประมาณ 7-8 พัน ตอนเนี้ยประมาณ 7-8 7,000 กว่า แล้วคือแบบหลังจากที่ฉันลงคลิปนั้นอะจากที่ฉัน test ได้ 50 เมกอะมันขึ้นไปเป็น 300 เมกแบบไม่มีที่มาที่ไป ฉันก็งงว่ามันมาได้ยังไงทำไมจาก 15 เมกมาแบบ 300 เมกได้ ฉันก็ไม่เข้าใจว่าเกิดขึ้นได้ยังไง แต่มันเกิดขึ้นแล้ว และฉันก็รักมากซิมทรูเทพซิมเทพธอร์เป็นซิมที่ฉันรักมาก รักที่สุด ตอนนี้อันดับหนึ่งเลย 300 เมกพระเจ้าลงคลิปกดปุ๊บ หมุนหมุนหมุนลงเลยเลิศ แล้วมันจะมีช่วงบางช่วงที่แบบ busy time ที่คนใช้เยอะก็จะเหลือ 15 เมกเหมือนเดิม แต่หลักๆก็คือ 200-300 เมกคืออารมณ์บางทีก็แล้วแต่อารมณ์ของเขาอะไรเงี้ย ฉันไม่แน่ใจว่าเขาเห็นคลิปฉันแล้วเขาก็แบบดู IP ฉัน แล้วเขาก็เพิ่มความเร็วให้ IP ฉันหรือเปล่า ฉันก็ไม่แน่ใจ อันนี้คือความมโนส่วนบุคคลนะ ฉันก็พยายามหาเหตุผลมารองรับว่าทำไมจะถึงได้ 300 เมก โอ้ anyway ซื้อเหอะ ซื้อเลย ซื้อเลย กดตะกร้า กดตะกร้า